สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาบ้านเพื่อนเด้อจ้ะ มากินนมจีนนะจ๊ะ เอาหน่อไม้มาส่งเพื่อน เพื่อนช่วยซื้อเนาะจ้ะ เพิ่นซื้อให้อะล่ะ เอามาส่งเพิ่นน่ะล่ะ เพิ่นก็ซื้อตลอดนั่นล่ะ อุดหนุนประจำเนาะ หาหน่อไม้ได้ก็มาขายให้หมู่ เพิ่นซื้อ ดูตน <laughs> ดูตนสัตว์เนาะจ้ะ มาเด้อจ้ะ กินนมจีนกับเอิ้นเนาะจ้ะ มาบ้านเพื่อนนี่สบายสบายเด้อจ้ะ อยากหยังก็เฮ็ดกินได้เบิด เพิ่นเป็นคนรวย สบาย เพิ่นบ่ว่าหยังใจดี มา กินแล้วเด้นี่ โห ลืมบอกผักไหมเนาะ ผักก็มีกะหล่ำ มะเขือเนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะ มะเขือแล้วก็หยังก็ สลัดกรอบ <laughs> ผ้าหน้าดำๆ มาเขาในเมืองเด้มื้อนี้ <laughs> คู่มื้ออยู่แต่ตากแดดเนาะ อยู่บ้านนอกเด้อ เอิ้นอยู่อะค่ะ อันนี้คือในเมืองเนาะ กินกับเอิ้นเด้อจ้ะ คิดถึงพ่อแม่พี่น้องเด้นี่ จังอันเฮ็ดคลิปกินเนี่ย หาหน่อไม้บ่ได้เห็นหน้ากันเนาะจ้ะ ได้เห็นหน้าจักหน่อยก็ดีใจ <laughs> ทางใดก็คอมเมนต์มาเล่นกับเอิ้นแหน่เด้อจ้ะ เนาะ เดี๋ยวเอิ้นสิพาพันผักเลยได้บัด หันข้างใส่กันมันเลยก็เป็นล็อกเล็กล็อกเล็กอยู่เนาะ เอาข้างใส่กันเด้เนี่ย แซ่บแซ่บจ้ะ มะเขือ แซ่บจ้ะ กินนำเอิ้นเด้อจ้ะ คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องนี่จะเฮ็ดกิน เอาแบบสั้นๆเนาะจ้ะ <laughs> พอได้เห็นหน้ากันเนาะ ตำบักหุ่งตำหา ตำอะไรหยังก็ตำนมจีนจ้ะ มาบ้านเพื่อนแต่ว่าเฮ็ดกินคือบ้านเจ้าของเพิ่นเป็นคนใจดี คบกันมาหลายปีแล้วล่ะ อย่างหยังก็ได้กินเพิ่นใจดีมาก เฮ็ดหยังกินก็ได้เบิด หีบไปได้บัดนี้หีบอะ ของกินบ้านเพิ่นน่ะหลายโพดหมูหมาเป็ดไก่มีหมดน่ะแต่เอิ้นมักขนมจีนเนาะจ้ะ มีทุกอย่าง มักกินขนมจีน ส้มตำแซ่บ ผักคำใหญ่ๆเนาะ
ที่ก็ชื่อหมาหมาเป็นหนาเนี่ยเป็นพาราบีบู บีบูเป็นคันซื้อเป็นหวานไหม มีชื่อหมาหมาเป็นคันซื้อ
จังไดคลิปนี้เอิ้นก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอัน เอิ้น เดี๋ยวกินกับเพื่อนอีกทีนึงเพื่อนอายกล้อง เนาะจ้ะเนาะ จังใดเอิ้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิ้นนำแหน่เด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เมตตาเอิ้นเนาะจ้ะ